น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
อยากแค่ไหนที่ต้องลบเธอจากสมอง ความทรงจำข้างในมันเอาแต่ฟ้องขุดเรื่องราวของเธอขึ้นมาวนเวียนเรื่อยไปซ้ำๆยิ่งเธอยิ่งใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่ายเข้าใจไหมว่าคนที่ถูกทิ้งไป ยังต้องมีแผลใจให้คอยดูแล ฉันนั้นพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่จะยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กัน ไป เธอยังส่งข้อความเดิมๆเข้ามาใครต่อใครก็พูดว่าเธอฝากถามอยู่คนเดียวได้ไหมเมื่อไม่มีเธอมันอย่างวันนั้น ไม่ว่าสุดท้ายเธอต้องการอะไร อยากให้เธอได้รู้ได้รับเอาไว้นั่นแหละคือที่ฉันไม่เคยต้องการ ฉันนั้นพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่จะยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันโอ้ ใจฉัน ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาทำสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหม สักที เธอไม่รักก็ปล่อย กัน ไป หยุดได้ไหม สักที เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป
รถดับเพลิงรถดับเพลิง รถดับเพลิง
ฮะทำไม
พ่นเขาพ่นไฟใส่กันครับผม แต่เช้าตู่เลยไม่รักไม่ต้อง
ใช
โอ้โ
่
ค่ะ
หนี่ก็คือแนวนิวจิ๋วเลยนะ
ใช่ค่ะ
ต้องเอาไมค์มาพูดไหมคะ
ตอนเข้าห้องอัดเป็นยังไงอะครับต้องลายผสมผสานนี้จัดการกันเองเลยป่ะสองสาว
จริงๆมีพี่ต้นบูลด็อกค่ะ เป็นคนที่คิดลายประสานที่แบบว่าเราแบบว่าคิดว่ามันต้องอลังการกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลายที่วางแผนไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่เช้าขนาดนี้ทำไมซัดกันขนาดนี้ล่ะครับผม
ฮะ
ก็บอกว่าตื่นตั้งแต่
ตีสอง
ยังไม่ได้นอนตั้งแต่ตีสองจนถึงตอนนี้เพื่อรายการของ
ยังไม่นอน
วอร์ม
เรา
อ่ะฮะ
ใช่ค่ะ
ความยากของอัลบั้มใหม่ล่าสุดเนี้ยมันคืออะไรคะ
จริงๆก็เป็นลายประสานใหม่ๆด้วยค่ะแล้วก็ที่เห็นก็คือมี movement ใหม่ๆด้วยซึ่งเราก็ทำกันบ้านกันนานพอสมควรค่ะ
มันมีท่านะคุณก็
ใช่ อันนี้แบบจัดแค่
ในถนัด
ขนาดนั้น
นะ
โอ้
นิ้วนะ
เมื่อกี้คุณจ๋าฝึกอยู่นะ
ใช่ค่ะ
นะ
นิ้วจิ๋วจ๋า
ถ้าเกิดว่าจิ๋วไม่ว่างเป็นนิวจ๋าก็ได้
นี่พูดถึง MV นิดนึงดีกว่านะฮะแต่ก่อนจะไปดู MV กันผมมีนางเอก MV นะฮะคุณ
คุณจุ๋ย
จุ๋ยนะฮะมีจอจานเต็มไปหมดนะฮะ
ใช่จุ๋ยจ๋านะคะคุณจุ๋ยเราจะมาพูด
ไปฟังอะไรของคุณจุ๋ยนิดนึงดีกว่านะฮะ
ฟังอะไรของคุณจุ๋ย
ฟังเสียงสัมภาษณ์คุณจุ๋ยนิดนึง นะ
แล้วก็เพลงก็แซ่บด้วยนะคะคือชอบมากๆพอมีการติดต่อมาว่าได้เล่นมิวสิกวิดีโอของนิวจิ๋วรู้สึกดีใจมากเพราะคือเพลงของนิวจิ๋วอะยังไงก็ดังอยู่แล้วและตอนนี้ค่ะขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งแล้วนะคะพอเราได้เป็นคนที่เล่นในเรื่องของมิวสิกวิดีโอเราก็ดีใจไปด้วยอะค่ะวันที่เจอตอนที่ถ่าย
เพลงแซ่บ
MV เนี่ยนิวกับจิ๋วก็แบบมาบอกว่าแบบก็ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยแต่ไม่นึกว่าจะกรี๊ดขนาดนี้นะคะถ้าเกิดมีงานหน้านะคะหรือว่ามีเพลงแซ่บๆนะคะอยากให้จิ๋วร้ายนะคะบอกอยู่อยากร้ายจริงๆนี่อยากจะทำหน้าร้ายกว่านั้นอีกนะนี่พุ่มกับบอกว่าประมาณนี้พอ จริงๆชอบค่ะ เพราะว่าเหมือนตอนขมวดของเพลงของนิวจิ๋วเนี่ยมันจะมีความแซ่บของผู้หญิงเนี่ยอยู่ตอนท้ายเพลงเสมอนะคะ ทุกๆคนรอฟังเวลาจุ๋ยบอกว่าจุ๋ยไปเล่น MV ของนิวจิ๋วทุกคนบอกว่าไม่ต้องห่วงดังแน่นอนนะคะ แล้วก็ทุกคนรอดู MV ของนิวจิ๋วตลอดค่ะ ก็อยากให้นิวจิ๋วค่ะประสบความสำเร็จนะคะกับอัลบั้มนี้นะคะ แล้วก็ขอให้แซ่บแบบนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้จุ๋ยไปเล่น MV ค่ะ
แซ่บนะแม่
confirm ความแซ่บนะเพราะจุ๋ยพูดแซ่บประมาณ 5 ทีแปลว่าแซ่บจริง
ไม่รู้ไอ้ฟังเพลงหรือกินส้มตำอยู่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แซ่บอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าแซ่บจริงๆ ขอย้ำเมื่อกี้ได้ดูมิวสิกวิดีโอไปแล้วนะคะ
ฮะ
พูดถึงจุ๋ยสักนิดนึงไหมคะ
โอ้โห ดีใจมากค่ะที่เขามา
ได้เจอกันไหมตอนถ่าย MV
ได้เจอค่ะ เราไปดูตอนที่ทำงานจริง ๆ คือ พอนักแสดงที่เขาแบบว่าเล่นปุ๊บสวม
ฮะ
character ปั๊บเราดู take เดียวเขาก็ผ่านแล้วอะค่ะ
แล้วติดตามเพลงนี้ได้ยังไงไม่รักไม่ต้องเนี่ย มีดอกจันอะไรบ้าง
ดาวน์โหลดนะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 123 นะคะ 0022 กดโทรออกนะคะ
0022 กดโทรออกแล้วอัลบั้มเต็มจะได้ฟังเมื่อไหร่คะ
เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
จะใกล้วางแผนมีอัลบั้มเต็มด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
นอกจากเพลงช้ามีเพลงเร็วด้วย
ในอัลบั้มมีหลากหลายอารมณ์เลยค่ะ มีทั้งแบบรักกันใหม่ๆ แบบ puppy love หรือว่าแบบเศร้าโหดมากๆ มีให้ฟังหมดเลย
คุณจ๋าเป็นแนวไหนฮะ
นี่ติดตาม
หรือว่าเศร้า
ติดตามมาตั้งแต่คนเจ้าน้ำตามาถึงอะไรมีอะไรนะให้รอเราได้อะไร
ใช่
นี่แฟนตัวจริงเลยนะฮะก็ติดตามนะฮะอัลบั้มเต็มนะครับเอ้ามาที่เรื่องส่วนตัวบ้างดีกว่า
เข้าอย่างนี้เลย
ไม่เพื่อนล่าสุดเห็นไงไปสวีทอะไรนิว
บนเวที
บนเวทีกับหนุ่มเป๊กอะไรอ่ะแบบมีการขอกันอะไรอันนี้เนี่ยให้ดอกไม้อะไรอ่ะ
อะไร
ให้ดอกไม้
เปิดตัวเหรอเปิดตัวเหรอ
ไม่ได้เรียก
ตั้งแต่เป็นข่าวเรื่องมินิก็เปิดตัวเลยนะ
ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ คือในคอนเสิร์ตเนี้ยเป็นแบบเราหา guest ที่อยู่ในชีวิตอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนเป็นอะไรเงี้ยค่ะมาขึ้นมาเป็น guest ในบนเวที Club Friday based on true story ไงเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ย
ก็ต้องเอาเรื่องจริง
อุ้ยกอดกันล่ะอิจฉา
เดี๋ยวเสียงคุณอ่ะ
ตาร้อนมากเลยอ่ะดูพี่เป๊กก็หน้าขู
เขาทำตามบทบาท
อันนี้การแสดงเหรอ
บทบาทที่เป็นเรื่องจริง
นี่ไง
ไม่ได้มีแค่คนเดียวอีกคนนึงก็ต้องถามด้วยเหมือนกัน
ฮะ จะได้จะได้
จะได้
จิ๋วนี่จะได้มามีข่าวเรื่องความรักเลยมาหันเลย
คุณน่ะตกข่าว
คุณรู้ข่าวเหรอ
ฮะรู้สิ
แฟนเป็นใครอ่ะ
ฮะ
แฟนเป็นใคร
ต้องถามเขาเอง
เอาให้ตอบเองเลยเหรอ
ตอบเองนี่
อุ๊ยตายละ
ใช้พี่ตอบแทน
กำลังดูใจใครอยู่อะดีกว่า
ใจกับลูกของเจ้าของค่ายมวย
อยากถาม
ไม่ถามต่อแล้วไม่ถามต่อแล้วถ้าทางจะแย่แล้วลูกค่ายมวยก็ต้องดูต่อไปเนาะโอเคไหมความรักก็โอเคนะ
โอเคค่ะ
ใช้เวลากันต่อไปนะคะเอาวันนี้มาร่วมรายการของเรามีดอกไม้สวยๆให้ด้วย
ขอบคุณนะครับจากมิสลิลลี่นะครับขอให้อัลบั้มชุดนี้เนี่ยโด่งดัง จากดังอยู่แล้วก็ดังแบบพลุแตกไปเลยแล้วกันนะครับ
ถูกต้องขึ้นอันดับหนึ่งทุกชาร์ตนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมเอาละครับช่วงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณดอกไม้สวยๆจากมิสซิลลี่และเสื้อผ้าจาก XXI Forever ด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะวันนี้นะคะ ลาไปกับรอยไทยไอเดียค่ะ กับเมนูเด็ดๆนะคะ จากเชฟโป้ง
พรุ่งนี้ก็เจอกันนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าแล้วก็จ๋า
ลูกจ๋าด้วย
ด้วยนะครับผมวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ดังๆนะจ๊ะ